มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ฉินเฟิง ฮัลโหล พี่รอง น้องเล็ก นายอยู่บ้านไหมฉันจะไปเล่นด้วยนะ เดี๋ยวนะพี่รอง ผมกับกู้อี้หมิงอยู่ต่างประเทศครับ อะไรกัน นายกับพี่ใหญ่ไปฮันนีมูนหรือไง ไม่ใช่ครับ เรามาถ่ายหนังที่ต่างประเทศกัน กลางคืนประเทศจีน พี่รอง อย่าบอกนะว่าพี่ทะเลาะกับพี่สามอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่การทะเลาะแบบเด็กๆแบบนั้นนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคงไม่ได้โทรมาขัดจังหวะนายหรอกใช่ไหมฉันวางสายก่อนแล้วกันน้องเล็ก ช่างเถอะ เอามื้อดึกกลับไปให้คุณชายนั่นหน่อยดีกว่านะ บ้านฉินเฟิง เจ้าคนโง่กินข้าวหรือยังนะ เซี่ยเยี่ยนจิน พ่อของเซี่ยอีฟาน อายุห้าสิบกว่า อาชีพทหารนิสัยจริงจังพูดน้อย โอ้ คุณลุง เซี่ยอีฟานทำไมไม่บอกฉันว่าคุณลุงจะมา ในขนาดนี้ผมต้อนรับไม่ดีกระจอกสุดๆเลยนะครับ พ่อฉันแค่มาดูนะ นายไปไหนมา ร้านกุ้งมังกรน้อยตรงข้ามมหาลัยเมืองยังเปิดอยู่นะ ฉันเลยไปซื้อมาสี่กิโล ขอโทษด้วยนะลุงเซี่ย ที่บ้านไม่มีของกินอย่างอื่นเลยครับ วันนี้แก้ขัดไปก่อน พรุ่งนี้ผมจะต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันกำลังจะกลับแล้ว อีฟาน แกไปส่งฉันหน่อยสิ ครับ อีฟาน พรุ่งนี้ฉันจะกลับหนานเฉิง แกกลับไปกับฉัน ผมไม่กลับบ้าน อีกอย่าง ผมรู้ว่าพ่อมีคนอยู่ไหเฉิง แต่ต่อไปอย่ามาบ้านเพื่อนผมแบบไม่บอกไม่กล่าวอีกนะครับ เพื่อนเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นเหรอมั้ง ตอนมหาลัยแกทะเลาะกับที่บ้านพ่อเขาจนบ้านแตกไม่ใช่หรือไง พ่อก็รู้มาตลอดไม่ใช่เหรอครับ รู้แก่ใจแล้วทำไมต้องถามอีกอะว่าไงนะ ตอนนั้นไม่ใช่ว่าพ่อฉวยโอกาสตอนผมไม่อยู่ไหเฉิง ใช้เงินแสนหยวนมาบีบให้เขาไปจากผมเหรอ เขาบอกแกแล้วเหรอ เฮ้อ คนที่มาจากครอบครัวแบบนั้นไม่รู้จักพอง่ายๆจริงๆด้วยสินะ พ่อเลิกวางมาดภูมิฐานสักทีได้ไหม พ่อใช้วิธีเร็วๆแบบนั้นลับหลังผม บีบให้แฟนผมต้องไปจากผม แฟนบ้าบออะไรเสียอีฟานระวังคำพูดของแกด้วย แกกำลังคุยกับใครอยู่เหรอถามได้ดีนะครับ ผมเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังคุยกับใครอยู่ ก่อนหน้านี้พ่อเป็นทั้งฮีโร่และไอดอลของผม ผมตั้งใจมาตั้งแต่เด็กว่าจะเป็นเหมือนพ่อ เป็นชายชาตรีที่จิตใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ แต่พ่อล่ะ พ่อทำอะไร พ่อใช้ชีวิตสกปรกต่ำทรามมาบีบแฟนของผมแทบจะทำลายชีวิตของเขา แล้วไงล่ะ เงินหนึ่งแสนก็ทำให้เขาจากแกได้ หรือว่าแกเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาให้ความสำคัญกับแกมากแค่ไหนเลย ในใจของเขาแกก็เป็นแค่ธุรกิจ แค่หนึ่งแสนก็จริง ปกติเดือนหนึ่งพ่อให้เงินผมก็สามแสนแล้วพ่อยังไม่เห็นเงินหนึ่งแสนอยู่ในสายตาอยู่แล้วนี่แต่ถ้าฉินเฟิงเป็นคนที่เห็นเงินแล้วตาโตจริงๆผมคงไม่ชอบเขาตั้งแต่แรกผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เรื่องที่พ่อใช้อำนาจข่มขู่คนอื่นเป็นเรื่องจริงผมจะอยู่ที่นี่เอาทั้งชีวิตใช้หนี้ที่พ่อกับแม่ติดเอาไว้อีฟานฉินเฟิง เออนายต้องทำขนาดนี้เลยเหรอก็แค่กินกุ้งมังกรน้อยไม่ได้รอเองแถมมันก็ยังเหลืออีกด้วยนะฉินเฟิง ถ้าฉันเอาเงินหนึ่งแสนให้นายตอนนี้นายก็จะคบกับฉันได้ใช่ไหมมันยากหน่อยนะ ฉันกลัวว่าพ่อของนายจะให้คนมาต่อยฉันนะสิงั้นสองแสนเป็นไงไอ้เลวไว้ทำไมไม่ปล่อยให้นายจนตายไปซะ ความเจ้าอารมณ์ของนายเมื่อไรจะลดลงสักทีฮะกุ้งมังกรน้อยราคาตั้งหลายร้อยเพิ่งกินได้แค่ไม่กี่ตัวสิ้นเปลืองอาหารเปล่าๆนายไม่ต้องเอาคำพูดตามแบบฉบับมาพูดกับฉันแม้แต่จะตอบตรงๆก็ยังไม่กล้าหรือไงนายมันคนขี้ขลาดชอบเช็ดพื้นใช่ไหมได้เลย งั้นก็เช็ดซะให้พอ ก็ได้ นายอยากจะรู้ความจริงใช่ไหม เสี่ยอีฟาน นายใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าเราสองคนไม่ใช่คนในเส้นทางเดียวกัน ไม่ใช่คนในเส้นทางเดียวกันไม่ใช่คนในเส้นทางเดียวกันแล้วตอนแรกนายจะมายั่วฉันทำไมเล่าไม่ใช่คนในเส้นทางเดียวกันแล้วความใกล้ชิดในห้องนอนของเราล่ะ คุณชายเสี่ยนายนึกอยากจะคว่ำโต๊ะก็คว่ำโต๊ะพอไม่ได้ดังใจก็ปัดก้นไปเที่ยวเป่ยเจียงหลายปีกลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะแต่ฉันไม่ใช่แบบนั้นฉันยังต้องเก็บกวาดต้องคุกเข่าเช็ดพื้นให้สะอาดทะเลาะกับคนอื่นเพียงเพื่อเรื่องแจกใบปลิวใบเดียวจากนั้นก็ทำหน้าทะเล้นให้ผ่านวันบ้าๆนี่ไปเพราะว่านี่คือชีวิตของฉัน นายจะให้ฉันอยู่เล่นอะไรกับนายมีความรักเหรอฉันคู่ควรไหม ฉันรู้ความลำบากของนายแต่นายเคยพูดกับฉันสักคำไหมพ่อแม่ฉันบีบให้นายออกมาจากมหาลัยทำไมนายไม่บอกฉันสักคำเลยล่ะมีเรื่องอะไรที่ผู้ชายสองคนอย่างเราจะผ่านไปไม่ได้ล่ะไม่มีข้าวกินทำไมไม่กินเนื้อบดแทน พูดเอาไว้ถูกต้องจริงๆเสี่ยอีฟานนายรู้ไหมว่าการถูกคนเอาเงินมาตบหน้ามันรู้สึกยังไงนายใช่ เหมือนที่ลุงเสี่ยเสี่ยเยี่ยนจวินพ่อของนายทำนั่นแหละนายรู้ไหมว่าหนึ่งแสนมันหมายความว่ายังไงสำหรับนายแล้วยังไม่พอค่าขนมเดือนหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นฉันออกจากมหาลัยแม่ฉันโกรธจนควันออกหูเธอพาฉันไปคุกเข่าต่อหน้าอธิการกับเสี่ยเยี่ยนจวินขอร้องให้พวกเขาเห็นใจตอนนั้นฉันก็ไม่เอาไหนรู้สึกแค่ว่าหน้าขายหน้าต้องดึงแม่กลับบ้านให้ได้กระทั่งตอนที่แม่เป็นลมที่มหาลัยและถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ฉันถึงได้รู้ว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วการวินิจฉัยปัจจุบันโรคมะเร็งฉันเอาเงินหนึ่งแสนที่ได้จากครอบครัวนายไปจ่ายค่ารักษาแต่สุดท้ายแม่ฉันก็ทนได้ไม่ถึงสามเดือน ก่อนจากไปแม่บอกกับฉันว่าไม่ต้องจัดงานศพเอาเงินที่เหลือหมื่นสองหมื่นนั่นเก็บให้ฉันไปเช่าบ้านอยู่ในเมืองใหญ่ตอนนี้นายรู้แล้วใช่ไหมหนึ่งแสนหยวนเป็นเงินที่มีค่ามากกว่าชีวิตของแม่ฉันอีก ฉันขอโทษ ไม่ต้อง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย ฉันเองก็ไม่ได้โทษนายด้วย เมื่อไม่นานมานี้ เดิมทีฉันคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรายังเจอหน้ากันได้ แต่ดูจากตอนนี้คงไม่ได้แล้วล่ะ นายรีบย้ายออกไปเถอะ แล้วต่อไปก็อยู่ให้ห่างๆฉัน ต่อไปอย่าพาพ่อของนายมารบกวนฉันอีกด้วยนะ พ่อคุยกันรู้เรื่องแล้วเหรอในเมื่อคุยรู้เรื่องแล้ว แกก็กลับนานเชิงกับฉันได้แล้วใช่ไหม ถ้าลืมอะไรไว้ เดี๋ยวฉันจะให้คนมาเอาเอง พ่อเตรียมการมาขนาดนี้เชียวเหรอ พ่อคำนวณเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ต่อให้ผมขุดจะรู้ความจริง ชีวิตนี้ผมก็คงไม่มีหน้าไปเผชิญหน้า อีฟาน สุดท้ายแล้วคนนอกก็คือคนนอก เราเป็นพ่อแม่ แค่ไม่อยากให้ลูกออกนอกลู่นอกทาง ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหน ฉันก็ต้องทำให้แกเดินในทางที่ถูกที่ควรให้ได้ อะไรคือออกนอกลู่นอกทาง อะไรคือทางที่ถูกที่ควร นี่มันสมัยไหนแล้ว ผมชอบผู้ชายแล้วมันยังไงเล่า มันไปทำลายกฎของสวรรค์เหรอ คนอื่นน่ะได้ แต่แกไม่ได้ พื้นฐานครอบครัวของแกมันถูกตัดสินมาแล้วว่าแกจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรไม่ได้เป็นอันขาด ชีวิตของแกจะมีจุดด่างพร้อยไม่ได้ ไม่งั้นตระกูลเซี่ยของเราคงจะถูกหัวเราะเยาะ ดูท่าว่าเกียรติของพ่อจะสำคัญมากกว่าลูกชายสินะ พ่อหวังดีกับแก ในอนาคตแกจะเข้าใจเอง เอาละไม่ต้องพูดแล้วอีฟาน แกดูสิ ฉันพาใครมาด้วย ไม่เจอกันนานเลยนะคะ คุณคู่มั่นหวนหลานคู่มั่นเซี่ยอีฟาน เธอมาได้ยังไงอะอีฟาน แม่แกเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว อาการไม่ค่อยดี เธออยากเห็นแกแต่งงานมีลูกด้วยสายตาของตัวเอง อีกอย่างหวนหลานก็รอแกมานานมากแล้ว เรื่องงานแต่งงานล่าช้าออกไปก็มีแต่ทำให้เธอพลาดช่วงเวลาวัยสาวของเธอ ไว้กลับนานเชิงแล้ว ตระกูลเซี่ยกับตระกูลเหวินจะจัดงานแต่งงานทันที เขาจัดการทุกอย่างเอาไว้ชัดเจนแล้วจริง ๆ ด้วย หรือว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆงั้นเหรอ อเมริกาฟ้าเพิ่งมืดเนนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะพี่เป่ยครับ คนนอกใจไม่เอาไหน คนชั้นต่ำ พวกนายทำอะไรกัน สามีหลวงผู้เย็นชาหวีเป่ยทำไมเขาถึงได้เปลือยกายกอดนายไว้แบบนั้น ขอร้องละนี่มันฉากจับชู้เบอร์ใหญ่อะไรกันเนี่ย ประธานกู้ ผมแค่เปลี่ยนชุดนอนใต้ผ้าห่มไม่ได้มีอะไรกับพี่เป่ยจริง ๆ นะครับ นี่นายจะไปอธิบายให้เขาฟังทำไมกันเล่าฉันตัดขาดกับเขาไปนานแล้วไฟ แล้วก็นายน่ะกู้อี้หมิงนายเข้ามาได้ยังไง คงไม่ใช่เพราะว่าความรักกลายเป็นความแค้น แอบเข้าห้องมาดักโจมตีฉันหรอกนะ ประตูห้องไม่ได้ล็อกจากด้านใน นายอายุเท่าไหร่แล้ว ยังไม่ระวังอีกเหรอ พวกนายนอนด้วยกันแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนเล่า ถ้าถูกนักข่าวถ่ายภาพได้จะทำยังไง มาห้องฉันทำไม อยากจะเอาฉันไปสั่งสอนเดี่ยวๆอีกเหรอ ไปห้องผู้ผลิตกลางดึกแบบนี้ คนอื่นรู้เข้าคงไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ ฉันไม่อยากไปอะพี่เสี่ยวไป พี่ไม่ไปไม่ใช่เหรอครับ โรงแรมห้องกู้อี้หมิง กู้อี้หมิง นายเรียกฉันมาทำไมอะ ถ้าจะให้ฉันช่วยทำเรื่องอย่างว่า คงไม่ได้หรอกนะ ดึกดื่นขนาดนี้ อย่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า งั้นตอนกลางวันได้สินะ หมอนี่มีเสน่ห์จริงๆให้ตายเถอะงั้นฉันยอมดีกว่าไหมนะ ยังไงกู้อี้หมิงก็หน้าตาดี นอนด้วยก็มีแต่ได้กำไรอะพรุ่งนี้หลังปิดกล้อง ฉากแรกเปิดฉากของนายฉันเรียกนายมาเพราะต้องการคุยเรื่องบทกับนาย คุยเรื่องบทเหรอดึกดื่นแบบนี้ ผู้ชายอยู่กันสองต่อสองนายจะคุยเรื่องบทกับฉันเนี่ยนะ ตอนมาต่างประเทศ นายทำสมองหล่นเอาไว้ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ไม่งั้นจะทำไมล่ะ นายคิดว่าฉันจะทำอะไร บทหนังน่ะฉันดูเองแล้ว พรุ่งนี้ผู้กำกับก็คงอธิบายตอนอยู่กองถ่ายอยู่ดี ไม่ต้องให้นายมาสั่งสอนหรือว่าอธิบายหรอก นายรับบทเป็นพระเอกครั้งแรก ประสบการณ์ยังไม่ดีมากพอ ในฐานะผู้ผลิตฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นักแสดงทำพลาดจนภาพยนตร์เสียชื่อเสียงนะ ยังไงที่เสียหายไป มันก็เป็นเงินของฉัน ช่างมันเถอะนายคิดจะปั่นหัวใคร เอาอำนาจส่วนรวมมาแก้ปัญหาส่วนตัว ไม่อยากให้ฉันได้นอนหลับสบายๆสินะ ยังยืนนิ่งอยู่ทำไมอีกล่ะ มาอ่านบทสิ เออ คนใช้แรงงานไม่มีทางเป็นคนเหนือคนได้อยู่แล้วนี่ ภาพยนตร์ที่อิ๋วเป่ยจะร่วมแสดงมีชื่อว่า เพื่อนร่วมบ้านจีน เรื่องเล่าถึงนักเรียนต่างชาติสี่คนที่มีทักษะเฉพาะตัว ตัดสินใจร่วมมือกันแก้แค้นอันธพาลของโรงเรียน อเมริกันที่มารังแกพวกเขา แต่กลับต้องเข้าไปพัวพันกับคดีใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาใช้จุดแข็งของตัวเองจับหัวหน้าอาชญากรได้ในที่สุด วีเป่ยแสดงเป็นหนอนหนังสือที่ชอบนิยายสืบสวนสอบสวน ในขณะเดียวกันก็รับบทเป็นสมองของเรื่อง ท้ายที่สุดตัวละครตัวนี้ก็จะได้รับความรักจากนางเอกมา เพราะความใจเย็นและความเฉลียวฉลาด นี่เป็นลำดับฉากของวันพรุ่งนี้ เกินครึ่งในหนังจะถ่ายไปตามลำดับฉาก เพราะงั้นให้นายทำความคุ้นเคยกับบทก่อน จะได้รู้ว่าตัวเองกำลังแสดงส่วนไหนอยู่ ควรจะทำอารมณ์แบบไหนอ๋ออ๋อบทภาพยนตร์เรื่องนี้ แม้จะเป็นภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ แต่พล็อตเรื่องกระชับ และทำให้ลืมไม่ลง จุดที่ทำให้ยิ้มและน้ำตาไหลก็โดดเด่น กู้อี้หมิงนี่ สมกับเป็นราชาจอเงินจริงๆ เทคนิคการสอนก็ใช้งานได้จริง แม้แต่ความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งการเดิน ตำแหน่งกล้องและอารมณ์ก็อธิบายได้อย่างชัดเจนเลย แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จบกัน เริ่มใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอีกแล้ว ใครก็ได้รีบมาปลุกฉันเร็วเข้า ไม่งั้นก็ทนไม่ไหวอีกแน่เหรอ ทำไมเงียบไปล่ะ ตรงนี้ อ๋อ ที่แท้จริงก็ฉากจูบนี่เอง ตัวละครของฉันเอาเรื่องจริงๆเลย ฉากตรงช่วงนี้ค่อนข้างซับซ้อนมาก ความรู้สึกตอนท้ายจะยกระดับขึ้นไปอีก เป็นสองสามฉากสุดท้ายของหนัง ถึงแม้ตัวละครที่นายรับบทจะจูบกับนางเอก แต่สิ่งที่ต้องแสดงออกมา ไม่ใช่แค่ตอนจูบที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ฉันหวังว่านายจะแสดงอะไรให้ผู้ชมได้เห็นมากกว่านั้นนะ มากกว่านั้น ที่ว่าคืออะไรล่ะ น้ำลายเหรอ แค่พูดอย่างเดียวมันแสดงสิ่งที่ฉันคิดออกมาไม่ได้ นายลุกขึ้นเลย ฉันจะแสดงให้ดูก่อนรอบหนึ่งอ๋อ ถ้าเหมือนว่ากำลังถ่ายทำอยู่นะ ได้ยังไง นายคิดว่าเราถ่ายละครไอดอลตบตาคนดูเหรอ ถ่ายหนังก็ต้องมีความสมจริง ถึงจะมีน้ำหนักพอให้เชื่อได้ เดี๋ยวสิ การถ่ายทำมันใช้มุมกล้องไม่ใช่เหรอ ผลงานของเซิงหมิงต้องเป็นผลงานชั้นยอดงงั้นเหรอ ตอนนี้ให้นายทำเหมือนฉันเป็นนางเอก มีผู้หญิงคนไหนล้วงออกมาแล้วใหญ่กว่าฉันอีก โอเค จูบก็จูบ ถือซะว่าเป็นการเสียสละเพื่อศิลปะก็แล้วกัน จริงๆแล้ว ฉันชอบเธอมาก มาตลอดเลยนะ กกูอีหมิง นี่ มีผู้หญิงคนไหนจับท้ายทอยผู้ชายเวลาตอนจูบบ้างเหรอ ฉากจูบต้องอินกับบท ถ้าไม่อินจะนับว่าเป็นการแสดงที่ดีได้ยังไง ดูท่าว่านายคงต้องฝึกด้านนี้ให้มากๆแล้วสินะ นี่นายล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย คิดว่าไงล่ะ วันนี้เราก็มาฝึกจนนายคุ้นเคยเลยก็แล้วกัน มาเลย มาครอบครองฉันเลย